บางคนบอกว่าเก็บเงินแสนกว่าบาทไว้ แล้วไปเที่ยวก็จับจ่ายใช้สอยซื้อความสุขใส่ตัว นอนโรงแรมหรูๆกินดีๆ แต่ผมมองว่ามันคนละ feel กัน feel ผมมันมาแบบเนี้ยถามว่า ห้าพัน บาทก็ซื้อแบบนี้ไม่ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่โก้งนะฮะอยู่ที่งานจุดกลางเต็นท์ครั้งที่สี่นะครับที่อำเภอมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีนะฮะวันนี้เรามาเจอรถคันนี้ฮะสวยๆสะดุดตานะครับก็เลยมีโอกาสเนี่ยเข้ามาคุยกับพี่โก้งนะมาสอบถามพี่โก้งดีกว่านะครับว่าพี่ครับแนวความคิดหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรที่ทำรถคันนี้ขึ้นมาครับพี่
จริงๆงานเทศกาลจุดกางเต็นท์นี่ผมก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
อืมครับพี่
คืออันนี้ครั้งที่สี่แสดงว่าปีที่แล้วผมมาเมื่อครั้งที่สาม
อ๋อครับครับ
ครั้งที่สามผมก็มาเป็นเต็นท์เป็น rooftop เต็นท์เนี่ยฮะปีที่แล้ว
อ่าที่ที่สนามแม็กใช่ไหม
อ่าครับผมก็มาเป็นเป็น
เออผมก็ไป
rooftop เต็นท์
อือฮึ
นะครับก็ เดิมเนี่ยผมก็ชอบชอบลักษณะสไตล์ camping นะฮะ
ครับผม
ก็คือมีตั้งแต่เต็นท์พื้น
อือฮึ
นะครับก็รถเก๋งคันหนึ่ง
อ่าฮะเออ
แบกเต็นท์ไปอุปกรณ์เต็มกระโปรงหลังมี rack หลังคา
เออฮะ เออฮะ
นะครับวันหนึ่งเราก็ วันนั้นผมไปที่ เขาใหญ่
เขาใหญ่
ไปเห็น rooftop rooftop เต็นท์เอ้ยเขาสบายดีนะนอนบนรถอะไรต่างๆก็เริ่ม
อือฮึเออเออเออครับครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอ่ะเราเปลี่ยนจากเต็นท์พื้นไปนอนเต็นท์หลังคารถ
อืม
นะครับเพราะแฟนบอกเอ้ยนอนนอนพื้นบางทีเดี๋ยวตัวอะไรต่างๆมา
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็ใช้เต็นท์หลังคารถมาได้ประมาณสักปีกว่าๆ
ครับ
ก็ปีที่แล้วผมก็มาด้วยเต็นท์หลังคารถ
อือฮึ
ที่งานนี้แล้วก็
อือฮึ
รู้สึกว่า ไปเกิดแรงบันดาลใจเมื่องานเทศกาลรถบ้าน
รถบ้าน
เมื่อช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้
อือฮึ ที่ไหนฮะเขาจัดกันที่ไหนอ๋อเขาใหญ่ครับ
ที่เขาใหญ่ ที่เขาใหญ่นะฮะ
ครับ
ก็ ไปเจองานเทศกาลรถบ้านเราก็ยังไปด้วยเต็นท์หลังคารถเหมือนเดิมแต่เพียงว่าเราเริ่มไปเดินไปเดินดู
อือฮึครับ รถบ้าน
รถบ้าน
ครับผม
ต่างๆแล้วก็
camper van
มันก็มีอะไรที่ความสะดวกสบายความหรูหรามันก็เยอะ
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่มันก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คำตอบของเราเพราะว่า
ใช่ครับ
รถบ้านที่มันหรูหรามันต้องลากไป
อืมอ่าอันนั้นรถบ้านหรู
อ่ามันหรูเลยนะฮะ
อันนั้นคาราวานเป็นคาราวาน
หนึ่งหนึ่งด้วยความหรูหราสองด้วยเราเราอาจจะต้องลากไปแต่จุดสำคัญเลยงบประมาณเราไม่มี
ครับ อือฮึ อื
เพราะมันใช้งบประมาณค่อนข้างสูง
ม ครับครับครับสี่แสน
นะฮะ ก็อันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็มีรถบ้านที่เป็นลักษณะของการประกอบในไทยที่เป็นประกอบขึ้นมาโดยโดยโดยเปลี่ยนกระบะหลังเป็นรถบ้าน อันนั้นต่อมาก็เริ่มมีหลายๆคนต่อผมก็เริ่มเข้าไปดูใน
อืม ครับ
เพจอะไรต่างๆก็
ครับ
น่าสนใจนะครับแต่ก็มันก็ยังไม่ใช่คำตอบเลยอีกเพราะว่าผมว่ามันยังดูเทอะทะ
ครับผม อือฮึ
อาจจะสะดวกกับคนอื่นแต่สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าผมต้องการความกระทัดรัด
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับก็ไปเจอรถอยู่คันหนึ่งเป็นสไตล์อ่า camper truck
ครับ
นะฮะก็ วันนั้นเจอที่งานเทศกาลรถบ้าน
อืมครับ
เจอรถ
ครับ
เอ้ยคันนี้มันใช้ได้มันสี่ประตูเหมือนกันแล้วมันทำรถบ้านได้
ครับ ครับ
แต่ไม่เจอตัวเจ้าของ
อืม
นะครับไม่เจอตัวเจ้าของพยายามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
<laughs> อ่าฮะ
ผมก็เลยเอารูปภาพที่ถ่ายมาพยายามไป search หาในเน็ตก็ไปเจอไอ้โปรแกรมอ่า
ครับ
Pinterest ซึ่งมันเป็นสไตล์รถบ้านต่างประเทศ
อืม ครับ
เป็นสไตล์ truck camper เนี่ย
อืม อืมครับ ครับพี่
ซึ่งพอไปดูปุ๊บโอ้รถสี่ประตูมันทำรถบ้านได้เยอะแยะเลยเป็นสไตล์ truck camper แล้วแบบเป็นเป็น
ใช่ใช่ฝรั่ง
pop-up มี
ใช
นะฮะบางคันมียื่นท้ายไม่ยื่นท้ายแต่ผมโจทย์ผมผมชอบความกระทัดรัดผมเลยทำแบบว่าไม่ไม่ยื่นไม่ยื่นท้ายฝากระบะปิดได้
่ อืม อืม อืมอ๋อ
นะครับเพราะเรารถเราใช้ขับสี่แล้วก็
ใช่
ต้องการบางครั้งเราต้องการท่องเที่ยวไปนอนอยู่ริมลำธาร
อือฮึ
ซึ่งรถบ้านที่ลากไปมันไปนอนไม่ได้
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหรือเราเข้าไปในป่าหรืออะไรต่างๆบางทีรถสูงๆมันก็ไม่สะดวก
ใช่ใช่ขึ้นเขาขึ้นอะไรบางทีขึ้นเขาใหญ่ก็ขึ้นไม่ได้ลำบาก
ครับ ก็เลยเป็นที่มาของรถสไตล์นี้แต่ก็ไม่มีความรู้เลย
อืม ครับ โอ้โห ถ้าคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีความรู้แต่ทำได้ขนาดนี้
ครับ
นี่ผมต้องยอมใจพี่เขานะครับ ว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำ
ครับ
เริ่มทำใช้เวลาทำนานไหมครับคันนี้พี่
จริงๆการทำโครงสร้างเลยจริงๆใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆในการทำโครงสร้างแต่ก่อนทำเนี่ยผมก็ต้องไปศึกษามาเยอะพอสมควรด้วยความที่เราไม่มีความรู้เลย
เดือนกว่าๆเอง ครับ ครับ
แล้วก็ในประเทศไทยมันก็ยังมีอยู่ไม่กี่ไม่มีกี่มีไม่กี่คัน
ครับ
ที่เรามองเห็นนะฮะอาจที่เราไม่เห็นเราก็ยังไม่รู้แต่ที่ที่เรามองเห็นเรายังเห็นมีไม่กี่คันแล้วที่แบบรับทำเลยก็ไม่ใช่แบบนี้
อือฮึ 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 อืมอืมใช่ใช่ใช่
เราก็เลยต้องศึกษาว่าเอ๊ะระบบมันเป็นยังไง
อือฮึ
การทำงานมันเป็นยังไงก็พยายามไปไปสมัครเป็นสมาชิกของเพจต่างประเทศ
อืมครับ
กลุ่ม เฟซบุ๊ก ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ก็ภาษาไม่ค่อยมากก็ใช้ Google แปลหน่อย
อืมอืม ครับครับครับ
ก็เข้าไปเป็นเพื่อนกับเขาแล้วก็
อ่าฮะ
เข้าไปดูอะไรต่างๆเขาก็ได้ได้รายละเอียดมาเยอะพอสมควรก็
ครับ อืม ครับ
ตรงนั้นก็เก็บข้อมูลนะครับช่วงเวลาเก็บข้อมูลได้ใช้เยอะเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
คุยกับแฟนแล้วแฟนไม่ขัด
อ๋อ <laughs> นี่นะอันนี้สำคัญ
<laughs> เพราะว่า
อันนี้สำคัญ
คือที่สำคัญถ้าแฟนขัดนี่ทำไม่ได้เรื่องนี้เพราะว่า
ไปไปไม่เป็นเลย
มีตังค์อย่างเดียวไม่พอและเราตังค์น้อยด้วยถ้าทำไปแล้วไม่สำเร็จหรือถ้าทำไปแล้วเกิดไม่ขัดใจกันมันก็จะไม่มีความสุข
ใช่ ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ อืมอืมอืม อือฮึ
ก็เลยแฟนไม่ขัดเพราะว่า
อือฮึ
โจทย์เราคือเมื่อก่อนเป็นเต็นท์หลังคารถเนี่ย
อือฮึ
ผมมีแม่ยายไปด้วย
อืม
แม่ยายไปอายุหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบละ
โอ้ ครับครับอือฮึ
ก็ถ้าเป็นเต็นท์หลังคารถก็ต้องมีเต็นท์ข้างล่างอีกหลังนึง
อืมอืมอือฮึ
ไว้ให้แม่กับแฟนนอนเพราะว่าแม่จะขึ้นไม่ได้
ใช่ครับ อ่าฮะอ่า
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะทำโจทย์ว่าต้องการเอาแม่ไปเที่ยวด้วย
อืม ครับครับถูกต้อง
แล้วก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้
ทำได้ตอบโจทย์แกมากเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่เราออกแบบทุกอย่างมันก็จะมีองค์ประกอบในการออกว่าทำไงว่าแม่เราจะใช้ได้ด้วยการขึ้นรถ
อือฮึ ครับ อือฮึ
step ข้างในที่แต่ละระดับที่ทำให้แกได้ขึ้นไปได้เนี่ยโดยไม่ต้องไม่ต้องปีนป่ายเพราะคนแก่แล้วเนี่ย
อืม อ๋อ อ๋อใช่ถูกต้อง
ก็คือเป็น step ที่ทำให้แกใช้งานได้ง่าย
เอาละนะฮะคุณผู้ชมครับ
นะครับ
เป็นเหมือนผมไหมฮะตอนนี้เราอยากจะเข้าไปดูกันจริงๆนะฮะพี่โก้งครับเอ่อพี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
โก้ง ต้องบอกก่อนนะฮะรถคันนี้ยังไม่เสร็จนะ
<laughs> อันนี้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ยังไม่เสร็จเพราะว่า
แล้วล่ะครับ
ไม่ไม่ใช่กล้าผมว่าผมว่าในความคิดผมมันยังแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะเพราะว่าพอเราเริ่มใช้ได้มันก็
อ๋อเหรอโอ้แต่ผม
ใช้ไปคิดไปใช้ไปทำไป
อือฮึ อ่ะได้เลย
บางอย่างบางอย่างบางอย่างมัน ยัง ต่างประเทศเขามีอุปกรณ์เยอะกว่าเราแต่เราพอไม่มีอุปกรณ์เราก็ต้องใช้หัวพี่ไทยในการดัดแปลงทำให้มันทำงานได้เหมือนเขาแต่อุปกรณ์คนละอย่างกันก็เลยบอกว่าจริงๆรถคันนี้ยังไม่เสร็จแล้วพอเราเริ่มออกเที่ยว
ใช่ครับ เนี่ยพลิกแพลง อืม อืม อืม
ก็บอกตรงๆเลยบางทีไม่ได้ทำต่อมันเหมือนยังทำใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนก็คงคงยังต้องอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม โอเคอ่ะงั้นไปดูกันนะครับครับเชิญครับ
นะครับ ครับ การทำงานของ camper truck อันนี้นะฮะจริงๆมันเป็นตู้นะครับตู้ที่เราทำทำขึ้นมาแล้วมันสามารถที่ยกยกลงได้
ครับ อ๋อ
ยกลงได้แล้วก็ยกขึ้นได้
ยกลงได้ อือฮึ
นะครับโดยเราจะมีทำหูเกี่ยวไว้
อ่าฮะ
ที่บ้านนี่ผมจะมีเสาอยู่สี่ต้นเป็นลอกลอกลอกอยู่ที่เสา
อ๋อ อ๋อ
พอมาเกี่ยวปุ๊บมันจะยกยกเนี่ยยกขึ้นแล้วแล้วก็ขับกระบะออกไปเลย
ต้องถอดน็อตต้องถอดอะไรไหมฮะพี่
มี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 เรามียึดน็อตอยู่ข้างในใช่ครับ
มีน็อตอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ถอดน็อตแล้วก็คือพอยกขึ้นแล้วก็ขับกระบะออกไปเลย
อ่า
ครับแต่ถ้าเวลาเราจะไปไหนเราก็เราก็ถอยหลังเข้ามาเสียบแล้ววางลงแล้วยึดน็อต
อืม
ก็เอาเอาเสาออกไปที่บ้าน
อ๋อ อันนี้เป็นสไตล์ของฝรั่งเขาทำแบบนี้เลย
ใช่ใช่คือเวลาในชีวิตประจำวันเราเราก็ใช้เป็นกระบะปกติไป
อืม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 
คือคือไม่ได้อยู่ตลอด
แล้วพี่ถอดบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆช่วงแรกๆก็ถอดแต่ช่วงหลังเที่ยวเกือบทุกอาทิตย์เลยไม่ได้ถอดเลย <laughs> นะ ตรงนี้ตรงนี้ที่ที่เวลาที่เวลาที่มันยุบลงมันจะความสูงมันจะแค่นี้
โอเค เออ
ความสูงสูงสูงสุดสูงสุดในสองเมตรห้าเซน
อ๋อ อือฮะ
ซึ่งเราเข้าห้างสรรพสินค้าได้
อ๋อก็สูงไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่นะ
นะครับ ใช่เพราะปกติถ้ารถบ้านที่ทำไว้สูงเลยมันจะเข้าห้างไม่ได้
อืมใช่ใช่ใช่
หรืออาจจะอ่าลอดลอดยูเทิร์นบางจุดไม่ได้แต่นี่คือแค่สองเมตรห้าเซน
อื ม อือฮึ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ยื่นมาโดยไม่มีอะไรรับเลย
อ่าฮะโอ้นี่เป็นโครงเหล็กเหล็กใช้เหล็ก
นะครับ ครับมันเป็นเหล็กที่ยื่นมาโดยที่ไม่มันมันจะลอยเลย
อ่าฮะ
ไม่ไม่ได้มีอะไรหนุนบนหลังคา
อ่าอ่าอ่า
นะครับเพราะเวลาพอวางปุ๊บเนี่ยมันถูกยึดจากข้างหลังแล้วมันก็จะลอยมาเลย
อ๋อเราไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรไว้เลยใช่ไหมอือฮึ
ครับ ก็เป็นเป็นน็อตข้างหลังที่มันถูกยึดไว้
อืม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 
ส่วนบนสองส่วนนี้คือเป็นส่วนที่นอน
อ๋อ
นอนนะครับ
อ่าอ่าอา
แม่กับแฟนนอนข้างบน
อ๋อ
ส่วนผมจะนอนอยู่ข้างล่างข้างใน
อ๋ ออือฮึ
นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้
ครับ
นะครับ ด้านหลังนี่ก็ ในบางจุดที่ไม่มีน้ำต่างๆผมก็จะมันต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนรถบ้านซะทีเดียวเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่ตอบโจทย์เราว่าเรามีน้ำไปนะครับมีนี่ก็ถังน้ำ
อันนี้ถังอ๋อถังน้ำเหรออ๋อ
ถังน้ำเหมือนกันครับถังน้ำนี่ถังแล้วก็มีเสริมไป
อ๋อ
ครับอย่างอย่างมางานเนี้ย
อันอันนี้อันนี้ใส่ได้กี่ลิตรครับพี่สีแดงๆเนี่ย
เอ่อที่ผมคำนวณอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าลิตร
โอ้โห ไม่น้อยนะ
แต่จริงๆเราก็ใส่ไม่ได้เต็มหรอก
อือฮึอือฮึ
นะฮะแล้วก็อันนี้ก็ถังละผมมีถังละสามสิบลิตรไปสามสองถังผมว่าร้อยกว่าลิตรพอแล้ว
สองวันนี้อยู่ได้สบายเลยอืม
ครับจริงๆก็ฝึกอาบน้ำสไตล์แคมปิ้งก็มันจะมี
แป๊บเดียว
อย่างแฟนผมนี่คือคุยว่าไม่เกินหนึ่งถังต้องอาบให้ให้พอ
เออ วันนี้ผมเหอะถ้าเกิดพี่อาบเกินห้าโมงพี่ไม่ได้อาบแน่นอนเพราะว่าวันนี้หนาวใช่ครับใช่ครับ
อากาศเย็น นะฮะแล้วเราก็ใช้ระบบชื่อปั๊มปั๊มสิบสองโวลต์
อืม
นะครับก็ดูดดูดจากถังเข้าไปเป็นฝักบัวอยู่ข้างในข้างในอาบน้ำได้
อือฮึ อ๋อ ฝักฝักบัวมีตรงไหนอะไร
อยู่อยู่ข้างในฮะอยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋ออาบข้างในได้เลย
อาบข้างในนี่อาบข้างในครับ
อุ้ยคุณฮะ สุดยอดเลยฮะ
ครับ ถ้าภายนอกก็จะมีไอ้นี่ตัวหนึ่ง ที่ผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน
อือฮึนี่คืออะไรครับพี่กล่องอะไรฮะ
นะคือตู้ตู้ตู้กับข้าว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนใจสนใจลูกเข้าพี่เปิดได้ไหม
มันมันเป็นมันเป็นรถบ้านที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ทำแต่ผมทำเพราะว่ามันเป็นตู้กับข้าวที่ตู้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้แขวนไปข้างรถนะ
อ่าฮะ
มันคือเก็บไว้เฉยๆเวลาผมมาถึงผมก็ยกมาแขวนเฉยๆ
อ๋อ
โดยผมใช้หูหูที่ผมไอ้ยึดเสายกรถอะ
อ่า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 ฮะ
เอามาแขวนตัวนี้แทน แล้วผมเวลาผมจะทำก็อุปกรณ์มันก็อยู่ในนี้ก็อันนี้พื้นนี้ไว้สำหรับ
อ๋อ โอ้โหเขียงได้เลย
นั่งทำอ่าเขียงได้นะฮะแล้วก็เก็บอุปกรณ์
อือฮึ อือหือ
ต้องบอกของผมไม่รู้นะเป็นเป็นครัวที่บ้านเลยฮะมีครกมีสากมีทั้งหมด
โอ้มัน ไม่รู้แต่มีครบทุกอย่าง
<laughs> นะครับประมาณนี้
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห โอ้โหอย่างนี้แม่บ้านเพลินในการทำมาก
อ๋อปกติผมทำก็ไม่ค่อยทำนะ
เปิดความจริงจนได้
เอ้ยแต่จริงๆเขาทำผมผมล้อเล่นจริงๆแต่จริงๆไปส่วนใหญ่ก็ไว้เผื่อทำอะไรกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเน้นกันมากทำกินกันนิดหน่อย
อ๋ออ๋อ ครับ อืม ครับผม
ปิ้งย่างอะไรนิดหน่อยหรืออาจจะมียำอะไรต่างๆเล็กน้อยเป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งกัน
อือฮึ อืม อือฮึอ๋อ
ครับ
<laughs> อ่าโอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 สิ
เอ่อตรงตรงส่วนนี้คือ
มุ้งลวดมุ้งลวด
จริงๆอ่ะสไตล์มันคืออยู่ที่ที่ที่เราอ่ะอยู่บางทีเราอาจจะไม่เหมือนใคร นะครับมุ้งเราทำไมต้องมีเพราะว่าบางทีแม่
ครับ
เรานั่งเล่นอยู่ข้างล่างแม่นอนเล่นอยู่ข้างบนบางทีเข้าป่ามันมีตัวแมงหวี่แมงวันต่างๆก็เลยก็เลยสำคัญตรงเรื่องนี้ก็เลยมีตรงนี้ติดมา
อ่าฮะ อ่าใช่ครับ อ๋อ
นะครับมันการทำงานมันก็คือเป็นเหมือนเป็นมุ้งมุ้งยืดนะครับ
อ่าฮะ
ปิดลงมาล็อกแล้วก็แล้วก็พอเราเปิดก็มันก็จะเปิดขึ้นไป
โอ้โห
ครับ
ไฮดรอลิกเลยฮะสปริง
ครับ
เยี่ยมมากเลย
ครับ
อืม นี่ก็คืออีกอีกหนึ่งจุดนะฮะที่
ยังไม่เสร็จนะครับต้องออกตัวนะครับ
ครับ
มุดนิดนึงเพราะว่ามันเวลาขึ้นมามันต่ำ นะตอนเข้าอาจจะต้องมุดนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ประตูเนี่ยเราจะสูงกว่าตัวรถตอนมันยุบไม่ได้
ครับ
มันไม่ได้เป็นประตูที่สูงมาเลยเพราะว่ามันเลยต้อง ช่วงประตูเนี่ยต้องสูงแค่ตัวรถตอนที่เรายุบ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ทั้งหมดส่วนที่เป็นผ้าใบเนี่ยคือส่วนที่มันยกขึ้นมา
อืมอือฮึ
ปกติเวลาไม่ไม่เวลาเดินทางมันจะถูกพับลงเก็บ
อ๋อเออ อือฮึ
โดยโดยโชคโชคตัวเนี้ย
อือฮะ
นะครับมันจะยุบลงมา
อ๋อ
มันความสูงของรถจริงๆเหลือแค่นี้เอง
อ๋อเออเออเออ
หลังหลังคาข้างบนจะเหลืออยู่แค่นี้ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะแต่แต่หมอนพวกนี้ก็ต้องเอาออกใช่ไหม
มันก็จะ ผมต้องเอาหมอนออกครับแต่ผ้าห่มอาจจะแผ่ๆไว้ได้แต่แต่หมอนต้องออกเพราะหมอนมันจะหนุน
อ๋อ อ่าฮะอ๋อ อือฮึใช่ใช่ครับพี่
เราต้องหมอนลงไว้ข้างล่าง
ใช่อืม
นะครับก็เอาหมอนลงไว้ข้างล่างก็
อือฮึ ไฮดรอลิกตรงเนี้ยพี่แนะนำไฮดรอลิกตัวนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ
คือมันคืออะไรฮะ
จริงๆผมจบบัญชี นะต้องบอกเลยไม่มีความรู้เรื่องช่างตอนเริ่มทำมันก็เราไปดูต่างประเทศเอ๊ะเขามีเป็นบานพับผมก็ทำเป็นบานพับ
ไปเอามาจากไหน อือฮึ
พอทำบานพับมาแล้วมันก็ยังพอเราใช้บานพับยกปุ๊บเนี่ย มันจะมีน้ำหนักเวลาเราใช้มือยกมันมีน้ำหนักก็มันยกขึ้นได้แหละแต่ต้องใช้น้ำหนักพอสมควรมันก็
อ๋อ ครับ อือฮึ
ทำยังไงให้มันช่วยเราได้ก็เลยไปดูเรื่องของโช้ค
อือฮึ อือฮึ
แต่พอ เอาโช้คมาทำปุ๊บเนี่ยโช้คที่จะซื้อสำเร็จเลยขนาดมันก็ไม่ได้เพราะด้วยความเราทำไปก่อน
อ๋อ อือฮึอือฮึ
เราไม่ได้เอาอุปกรณ์มามาประกอบ
อือฮึ
ก็เลยต้องไปผลิตโช้คขึ้นมาเองตัวนี้คือผลิต
ผลิตเองเหรอฮะ
คือจ้างนะผมไม่ได้ผลิตเองผมจ้างเขาผลิต
มันมันเออมันมันมันเครื่องอะไรครับพี่
เป็นเป็นเป็นโช้คลมฮะเป็นระบบโช้คลมครับใต้นี้ผมจะมี
โชคลมอ๋อ
มีเป็นถังลมอยู่ นะมีถังลมอยู่
อ๋อ
นะครับ
ถังลม
ครับมีถังลมแล้วก็มันจะใช้ใช้อันนี้ก็ไว้เก็บของเก็บอะไรธรรมดาครับ
ครับ เติมลมยังไงฮะพี่
อ่ามีปั๊มอยู่ฮะ มีปั๊มทุกอย่างใช้สิบสองโวลต์หมดฮะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเราเอาปั๊มปั๊มเติมใส่ถังแล้วก็
อือฮึ
ในเมื่อก่อนผมใช้ปั๊ม อ่าเติมใส่โช้คเลยบางทีมันบางทีปั๊มมันก็ทำงานหนักฮะมันก็เราก็เลยผมเลยซื้อถังถังแต่ลมมาใบหนึ่ง
ครับ ครับ อือฮึ
เก็บไว้
อ๋อ
นะฮะก็ แล้วเราก็ใช้ลมจากถังเป่าขึ้น
พอเปิดปุ๊บนี่ก็
มันก็ขึ้นเลย
ลมก็ฟีดขึ้นไปเลยใช่ไหม
แต่เรามีมีมีวาล์วคือไม่ให้มันขึ้นเร็วจนเกินไปเราให้ขึ้นเร็วขึ้นช้าหรือให้หยุดได้
อืมอืมอืม อ๋อ
คือบางทีมันขึ้นเร็วไปบางทีมันก็
อืมอืม อืมอืมอืม
จะแตกตื่นไปก็ค่อยๆขึ้นจัดผ้าจัดอะไรไป
อืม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  อืมใช่ใช่ใช่
ตอนลงก็เหมือนกันเราก็ตอนลงก็ระบบใช้ปล่อยลมทิ้งแต่ก็คือเราเลือกปล่อยเร็วปล่อยช้าได้
อืม อืมแล้วคานเหล็กเนี่ยครับพี่
ฮะ
คานเหล็กนี่มันอ่ะฮะ
เนี่ยนะฮะ อ่าไทยแลนด์ฮะ
คือเวลาเวลาดึงลงนี่มันก็จะนอนไปใช่ไหม
ผมผมถอดผมถอดออกฮะ
อ๋อต้องถอดออก
คือใช้น็อตน็อตเฉยๆถอดคือ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆมันไม่ต้องมีก็ได้แต่
เออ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  เพื่อความแข็งแรง
ผมเพื่อความแข็งแรงแล้วผมมันมองว่ามันเป็นไทยแลนด์คือผมก็
อืม
ไปเห็นที่มันเขาค้ำนั่งร้านเลย
อืม
ผมบอกตรงๆผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
เออฮะอ่าฮะ
ก็คือทำยังไงให้มันแข็งแรงผมก็เลยเอาคานนี้มาหนุนเพื่อ ผมตอนนี้ผมไปเจอลมไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิกต่างๆผมมาผมไม่มีปัญหาเพราะว่า
ครับ
ระบบรถนี่ไม่ไม่โยกเลยเพราะว่าเรามีคานทั้งสี่ตัว
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็คือถอดก็คือถอดถอดแค่ตัวบนแล้วพับลงมาถอดแค่ตัวบนพับลงมาเฉย
อืมฮึ อ๋อ
ตัวล่างมันก็พับนอนมาได้
ต้องถอดต้องถอดอืมฮึ
ต้องถอดเฉย
อืมฮึ สมบูรณ์มากอะพี่ผ้าใบนี้ก็
ครับ
สั่งเย็บเองตัด
สั่งเย็บเอง
อืม
ผ้าใบนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีที่เย็บเท่าไหร่นะครับจริงๆก็เลย เรายังไม่ค่อยได้ผ้าใบเหมือนแบบเต็นท์
คาวาสอะไรพวกนี้
เลยจริงๆเราเราอยากได้ผ้าใบแบบเป็นซิปอะไรต่างๆเลยก็เดี๋ยวคงจะต่อยอดต่อไปอีกทีนึงตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อน
อืม อ๋อฮะ อืมฮึอืม อืมฮึ อืม มันมีมันมีร้านทำใช่ไหมพี่ไอ้พวกเนี้ยเราเราหรือว่าเราเราแนวคิดเราคิดว่าเราจะให้ทำอะไรแล้วเราไปที่ร้านนั้น
ก็ มันไม่ คือจริงๆ จริงๆมันหาร้านทำไม่ได้มากกว่า
อืมอืมอืม
ยังยังหาร้านทำไม่ได้
อืมฮะ
ก็เลยต้องไปร้านที่เขาพอรับทำได้พอจะคุยกันได้ออกแบบใช่จริงๆตอนนี้ถามว่ามันยังหาร้านทำไม่ค่อยได้
ออกแบบให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องแบบ อืมฮึ
นะฮะร้านที่เขาเย็บเป็นเต็นท์เลยเขาก็เป็นลักษณะของสไตล์เต็นท์ไปเลย
พี่เปิดไฟหลังคาให้ผมดูได้ไหมฮะ
อือหือก็
โอ
เป็นไง้
ย เป็น แอล อี ดี นะฮะคุณผู้ชม
ครับ จริงๆผมต้องมีแปดแปดดวง
หกดวงนี่ก็สว่างมากสว่างมากนะ
แปดดวงแปดดวงอีกสองดวงตรงนี้แต่มันยังไม่ได้ติด
อ่าฮะอ๋ออ่าฮะ
จริงๆใช้มาหลายเดือนแล้วผมก็ไม่ได้ทำต่อเลยเพราะมันไม่ยังไม่เสร็จก็ไม่ทำต่อจริงๆข้างบนผมก็จะบุกบุกกันความร้อนไว้ด้วย
อืม ไอตัวนี้เป็นเป็นม่าน
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเอาละวะ เป็นม่านนะพี่เปิดเลยครับเป็นม่านที่จะ
ครับ อันนี้ยัง ที่รัดม่านก็ยังใช้สายไฟธรรมดาอยู่นะใช่ครับ
ม่านอาบน้ำใช่ไหมพี่เป็นม่านอาบน้ำใช่ไหมฮะ
ไว้บางทีเราไปบางจุดที่ห้องน้ำมันไม่สะดวกหรือมันไม่สะอาด
ครับ
เราก็อาบเราแต่ถ้าบางทีห้องน้ำสะดวกสะอาดเราก็
ที่นี่เลยเหรอครับพี่พี่ได้ใช้แน่นอนครับอือฮึ
ฮะ เนี่ยฮะ คือเวลาใช้เราก็โทษนะครับเราก็ลูดไป
ครับ อ่าฮะ
นะครับมันก็จะไม่มาเปียกทางส่วนนี้
อ๋อ อ๋อ
นะเพราะเราปิดประตูตรงนู้นมันก็คือ
ให้มันน้ำมันลงที่พื้นได้มันก็จะไหล
อ่าที่พื้นที่พื้นมีระบบระบายน้ำอยู่
อ๋อ
มีระบบระบายน้ำเป็นเป็นท่อระบายน้ำออกอยู่
อือฮึ อือฮึ โอ้โหเจี๊ยบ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 อ่ะ
ครับ
อ่ะไปเลยครับพี่ มันเท่มากอะ แนวคิดนี้
ครับ
ครับพี่
ครับก็ส่วนใหญ่แม่กับแฟนเขาก็นอนข้างบนนี้
อือฮึ
นะครับบางทีทีวีผมติดก็ยังไม่เสร็จฮะมีทีวีไว้หน่อยไว้ให้แม่ไว้ดู
อือฮึ อือฮึ
นะครับมีทีวีไว้ดูส่วนแอร์แอร์ตัวนี้ที่ใช้อยู่นี่ก็ คือกรณีใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์อย่างตัวอื่นใช้สิบสองโวลต์หมด
อ๋อ อ่าฮะ
นะมีแอร์ตัวเดียว
อือฮึ
ถ้าตรงไหนมีไฟให้จ้ำผมก็ จ้ำไฟเปิดแอร์แต่มาเที่ยวอย่างนี้บางทีมันไม่ค่อยได้ใช้
อืม อือฮึอือฮึ
นะอย่างนี้เห็นเราเห็นแล้วตอนนี้ประมาณสามโมงเย็นอยู่ข้างบนมันก็ไม่ได้ร้อนมาก
ใช่ ไม่ได้ใช้แน่นอนวันนี้ยังไงก็ไม่ใช้
ใช่ฮะถ้ากลางคืนปุ๊บบางทีพัดลมเนี่ยกลางคืนบางทีไม่ได้เปิดเลยนะต้องปิด
เมื่อคืนสิบกว่าองศาอือฮึ
ครับเห็นเห็นเห็น พระพุทธที่เขามาก่อนเขาบอกแล้วหนาวพอสมควร
ใช่หนาวครับหนาวหนาว
นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็แม่กับแฟนนอนข้างบนนะครับส่วนผม
ครับ
ก็ชนชั้นล่างก็นอนข้างล่าง
เออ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 
ข้างข้างล่างนี่ผมก็ทำไว้สำหรับเป็นนั่งไว้นั่ง คุยกันได้นั่งดูทีวีกินอะไรเล็กน้อยแต่ถ้าถึงเวลานอนผมก็
ครับ
ปรับตรงนี้ออก เลื่อนนี้ลง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เลื่อนนี้มา
โอ้โห
เนี่ยฮะ นี่ครับนี่ก็คือจะเป็นที่นอน อันนี้ผมนอนข้างล่างฮะ
อือฮึ
ครับส่วนแม่กับแฟนนอนข้างบน
โอ้
อย่าตกใจนะฮะผมบอกแล้วว่ามันตอบโจทย์ผมเองไม่ได้ตอบโจทย์คนอื่นเลย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะเพราะฉะนั้นข้างในนี่มันก็จะเก็บของเต็มไปหมดเลย
เป็นที่เก็บของ
นะฮะเก็บของหมดเลยทั้งถ่านทั้งเตา
อือฮึ
นะครับอุปกรณ์นะครับ
อ๋อ อือฮึ
อ่า
อุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำอุ้ยสายไฟมาเป็นร้อยเมตร
ใช่ครับ สายไฟนี่ผมไปได้ถึงร้อยเมตรครับ
อืม
คือถ้าบางครั้งมันไปชายหาดแล้วมันอากาศมันร้อนแบบเนี้ยชายหาดชายหาดบางทีมันไม่ได้เย็นแบบ
อ่าฮะอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทางป่าก็อาจจะต้องถ้ามีจุดจำไฟเราก็จ่ายค่าไฟเขา
อ่าอ่า
ผมก็
ก็ลากไฟมาใช้แอร์ได้เลยนะ
ปักอยู่ตรงไหนผมไปได้หมดฮะ
ครับผม
ครับ
อืมสุดยอดเลยพี่
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
ฝั่งนี้ปั๊มลมอือฮึ
ถังลม ปั๊มลมถังลมที่ใช้กับระบบนะฮะ
อือฮึ เยี่ยมมากครับโอเค
ครับ มันไม่ได้สวยงามผมบอกแล้วมันมันมันไม่ได้หรูเหมือนรถบ้านทั่วไปเพียงแต่ว่ามันตอบโจทย์เราเท่านั้นเอง
มันตอบโจทย์นะพี่มันตอบโจทย์ สุดยอดครับ
ครับ
พี่นี่คือขวดอะไรฮะ
เออ
ไวน์
ครับ แหม่ยังไม่เห็นอีกนะ
อืม เห็นเห็นครับพี่
นะฮะ เขาติดมาฮะสแปร์มาเผื่อไม่พอ
อ๋อ
นะครับ
เผื่อไม่พอแสดงว่าชอบดื่มไวน์
ก็
อือฮึ
ผมว่า บางครั้งเรามาถ้ามานั่งส่วนใหญ่ ถ้ามานั่งแบบนี้ไปนั่งตามชายป่าตามอะไร
จิบไวน์
ก็จิบแต่ถ้าอุทยานแห่งชาติเขาก็ห้ามนะ
อืม อืมอืมอืมครับ
เราก็ต้องเคารพกฎอะไรต่างๆเขาแต่ถ้าไปในบางจุดที่มัน
อืม
สามารถได้ได้เราก็จิบอยู่ข้างๆ
อืม
แฟนบางทีแฟนกับแม่ขึ้นมานอนแล้วผมก็จิบอยู่ข้างๆพอเริ่มดึกขึ้นหน่อยบางทีก็ขึ้นมานั่งจิบต่อข้างบนนิดหน่อยแล้วก็นอน
อืม อืม
สบายๆครับ
พี่ครับแล้วเอานิ่งนี่มัน ยังไงครับมีขายสำเร็จรูปใช่ไหมฮะ
ของ Awning นี่ก็จริงๆก็คือผมใช้ของเนี่ยฮะของ Navigator
อ๋อ Navigator
นะที่ที่มามาตอนนี้ก็มามากลุ่ม Navigator
ราคาเท่าไหร่ฮะเผื่อมีคนเขาชอบ
เอ่อหมื่นสามพันเก้าร้อยฮะ
หมื่นสามพันเก้าร้อยหมื่นสี่เนาะ
อ่าเข้าไป เข้าไปที่เพจของ Navigator ได้เลย
อ๋อ
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทีม Navigator มาก็จะเป็น rooftop tent
อืมครับ
แล้วก็แล้วก็มี Awning ด้วยเมื่อก่อนผมใช้ rooftop ของ Navigator ตอนหลังก็
อืม
awning awning ก็ใช้ awning ด้านข้างอย่างเดียว
อ๋อ
อันนี้ดึงออกด้านข้างแต่พอเรามาเปลี่ยนเป็นรถแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องปิดข้างหลังด้วยผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น
อ๋อ
Fox Awning
ครับ พี่ แล้วไอ้ไอ้ไอตัวด้านข้างอะครับพี่ตัวเนี้ยเรามีมีเป็นยางปิดแล้วข้างในเป็นผ้ามันเป็นกี่ชั้นนะพี่
ครับ อ๋อที่เมื่อกี้ที่พี่เห็นข้างในฮะ
ฮะ
ผมเปิดอยู่บานหนึ่งนะครับเพราะเห็นว่าฝุ่นมันเยอะนะครับข้างนอกเนี่ยผมเป็นผ้าใบใส
ครับ อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าเรา
กันฝน
กันฝนกันฝุ่นอะไรเพื่อแล้วเราอยากมองเห็นข้างนอกด้วยก็เลยใช้แผ่นใสแล้วก็ตรงกลางจะเป็นมุ้ง
อ๋อ
และส่วนด้านในจะเป็นผ้าใบทึบเอาไว้ความเป็นส่วนตัว
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราเปิดใสอย่างเดียวเลยแล้วนอกนั้นนอกนั้นเปิดขึ้นหมดเลยได้ใช่ไหมฮะ
อ่ามุ้งมุ้งเปิดไม่ได้
อ๋อมุ้งเปิดไม่ได้
มุ้งมุ้งมันถูกเย็บติดอยู่กับผ้าใบ
อ๋อ
มีเปิดได้แค่ใสกับทึบข้างใน
อือฮึ พี่ก้งครับถ้าเกิดมีใครอยากจะ เรียนแบบหรือว่าอยากจะขอคำแนะนำจากพี่เนี่ยติดต่อพี่ได้ยังไงฮะ
ครับก็จริงๆก็ Facebook ผมนะฮะชัยรัตน์บุญส่งนะครับก็
อือฮึ ชัยรัตน์บุญส่ง
ครับชัยรัตน์บุญส่งภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ สามารถเข้าไปได้แล้วผมก็อยู่ผมก็อยู่ในกลุ่มกลุ่ม camper van กลุ่มคน
ครับ
ท่องเที่ยวอะไรต่างๆอยู่ในหลายๆกลุ่มก็จะเห็นเห็นกันอยู่นะครับแต่ก็
อือฮึ อืม อือฮึ ขอเบอร์โทรได้ไหมครับพี่
มี ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าสอง เก้าเก้าสามห้า
ห้าห้าสอง เก้าเก้าสามห้า
ฮะศูนย์เก้าสาม ห้าห้าสอง เก้าเก้าสามห้า
อ่าเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างข้างใต้นะฮะ
ครับผมก็
ก็
ถามว่าถ้าสนใจที่จะทำรถ แบบนี้จริงๆอย่างที่คุยกันตอนตอนช่วงที่อยู่ข้างบนนะครับผมมองว่า
ครับ ครับครับ
ต้องไปศึกษาพอสมควร
อือฮึ
นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆ
อือฮึ
นะครับแล้วเราก็ต้องรู้มันเยอะเมื่อกี้ผมเจอ เพื่อนอีกคันหนึ่งที่เป็นแรงแรงบันดาลใจผมนะครับอ่าฟอร์ดสีขาวนะก็
อืมอืมอืม ครับ ครับ ครับ
บอกว่าตอนนี้เราเจอกันสองคันแล้วเดี๋ยวต่อไปเราอาจจะต้องรวม
ครับ เป็นกลุ่ม
รวมกันเป็นสามคันสี่คัน
อืมใช่ครับเป็นกลุ่ม
นะวันไหนถึงสิบคันก็ทยอกทะลองสักทีนึงเพราะว่า
<laughs>
วันนี้เต็นท์หลังคารถเยอะแยะหมดเลยแต่แบบนี้เราเราก็อยากหาคนที่มีอุดมการณ์คล้ายๆกัน
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับมาแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆกัน
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ผมมองว่าเอาไว้ใครที่สนใจแล้วก็
นั่น
ทำนะครับและติดอะไรโทรมาปรึกษากันดีกว่าผมมองว่าผมได้เพื่อนดีกว่า
อืม เออฝากไว้เชิญชวนนิดนึงครับพี่ฝากเชิญชวนว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะมี camper แบบเนี้ยนะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนครับพี่
คือเอาที่ผมเริ่มต้นเนี่ยคือผมเริ่มเห็นรถแบบนี้ปุ๊บผมก็เริ่มเข้าไปดูในเว็บต่างประเทศเพราะว่า
ครับ
อ่ารถกระบะสี่ประตูจริงๆมันทำรถบ้านยากมากพอไปเจอปุ๊บเนี่ยในโปรแกรมเอ่อ
อืมอืม อืมอืม
Pinterest เนี่ย
อืมอืมอืม
นะครับโปรแกรม Pinterest เนี่ยพอเข้าปุ๊บเนี่ย พอเราเริ่มไป คลิกสนใจรถแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บทุกวันมันมีมาให้เราดูแต่ละแบบแต่ละแบบมันมีให้ดูจนแบบ
อืม ครับ
คือทีนี้อ่า อินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลต่างๆพอมันเราเริ่มสนใจอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
มันเริ่มมาให้เราเห็นเดี๋ยวสิ่งที่ไม่เคยเห็นมันจะเริ่มมาเรื่อยๆ
อืม
คือเราเข้าไปถูกใจอะไรต่างๆมันจะเริ่มเข้ามาปุ๊บมันจะมีความอะไรที่มันแตกต่าง
อืมโอเค
หลากหลายเข้ามา มันเลยกลายว่าจากที่เราไม่เคยรู้จักมันเลยกลายเป็นว่า
ครับ
มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อ๋อ
เราลองเข้าไปดูนะฮะแล้วก็
อ่า ก็คือยังยืนยันคำเดิมว่าศึกษาให้
ครับ
เยอะๆก่อน
ก็ศึกษาเยอะๆฮะมัน
เยอะๆก่อนนะครับ
มันมันไม่ได้จบง่ายๆนะครับแต่มัน
อืมใช่ครับ
ตอบโจทย์เราเองเท่านั้นเองนะครับ
โอเคนะฮะก็คลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะนะเป็นพอหอมปากหอมคอนะฮะเจอรถคันนี้เมื่อไหร่เจอที่ไหนสามารถเข้าไปทักทายได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรไปคุยกับพี่โก้งก็ได้นะครับนะฮะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มาลาคุณผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่โก้งครับ
ครับสวัสดีครับ